คุณผู้ชมครับ ในโลกของฟอร์มูล่าวันที่ชัยชนะถูกตัดสินด้วยเศษเสี้ยววินาที การเดิมพันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Ferrari ในยุคใหม่ อาจไม่ใช่เทคโนโลยีในรถแข่ง แต่อยู่ที่ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์สองคน การย้ายทีมครั้งประวัติศาสตร์ของ Lewis Hamilton สู่สกูเดเรีย Ferrari กำลังจะก้าวเข้าสู่บทใหม่ที่อาจมีความสำคัญยิ่งกว่าการเปิดตัวรถยนต์คันใด ๆ นั่นคือการตัดสินใจเลือกบุคคลที่จะมารับตำแหน่ง Race Engineer หรือเสียงในหูคู่ใจคนใหม่ของเขา ตำแหน่งนี้เปรียบเสมือนสมองกลและคู่คิดคนสำคัญที่สุดของนักขับในสนามแข่ง ดังนั้นสำหรับแชมป์โลก 7 สมัย ที่กำลังเดิมพันอนาคตของตนเองกับกฎกติกาใหม่ในปี 2026 การเลือกคนผิดพลาดอาจหมายถึงการปิดฉากอาชีพที่ไม่สมบูรณ์ คำถามสำคัญจึงไม่ได้อยู่ที่รถ SF26 คันใหม่จะเร็วแค่ไหน แต่อยู่ที่ Ferrari เลือกใครมานั่งในตำแหน่งที่กดดันที่สุดตำแหน่งหนึ่งในวงการมอเตอร์สปอร์ต และทำไมการตัดสินใจครั้งนี้จึงเป็นการเดิมพันที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง และความหวังครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของทีม นี่คือบทวิเคราะห์เบื้องลึกถึงบุคคลที่จะมากุมชะตาของ Lewis Hamilton ในสีเสื้อเพลิงไฟนารอน หลังจากความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นนักกับริคาโด อาดามีทำให้การเฟ้นหาวิศวกรคนใหม่ของแฮมิลตันกลายเป็นที่จับตามองอย่างใกล้ชิด ท่ามกลางกระแสคาดการณ์มากมาย Ferrari ได้สร้างความประหลาดใจให้กับหลายฝ่าย ด้วยการดึงตัวบุคลากรสำคัญจากคู่แข่งโดยตรง และชื่อของเขาก็คือ Cedric Michel-Grosjean การแต่งตั้งครั้งนี้ถือว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญสำหรับ Michel-Grosjean เพราะนี่คือครั้งแรกที่เขารับตำแหน่ง Race Engineer อย่างเป็นทางการ และภารกิจแรกของเขาก็คือการทำงานร่วมกับนักขับที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ F1 แต่ที่สำคัญกว่านั้น การเลือกวิศวกรที่มีโปรไฟล์คล้ายกับไบรอันโบซีสะท้อนให้เห็นถึงรูปแบบกลยุทธ์ที่ชัดเจนของเฟเดริกวัตเซอร์ นี่คือสัญญาณการเปลี่ยนแปลงปรัชญาพื้นฐานของ Ferrari ที่หันมาให้ความสำคัญกับวิศวกรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและประสิทธิภาพ เพื่อพยายามสร้างความสำเร็จแบบที่เห็นในฝั่งโรงงานของชาลส์เลอแคลร์ การเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง Race Engineer ไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ แต่เป็นผลลัพธ์โดยตรงจากความท้าทายในฤดูกาล 2025 และการสิ้นสุดลงของความสัมพันธ์ระดับตำนานในวงการ F1 เหตุผลหลักที่ Ferrari ต้องหาคนใหม่ คือความสัมพันธ์ในการทำงานระหว่างแฮมิลตันและริคาโด อาดามีที่ไม่ราบรื่นนักตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา การสื่อสารผ่านวิทยุทีมที่ตึงเครียดและมีปัญหาในช่วงเวลาสำคัญของ race กลายเป็นอุปสรรคที่ทีมบริหารมองว่าต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน การที่แฮมิลตันต้องการข้อมูลอัปเดตอย่างต่อเนื่องในสนาม ซึ่งแหล่งข่าวระบุว่า Lewis was begging for updates ชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นในการมีวิศวกรที่สามารถแปลข้อมูลทางเทคนิคที่ซับซ้อน ให้เป็นการสื่อสารที่ชัดเจนและทันท่วงทีได้ ซึ่งนำไปสู่การเลือกผู้เชี่ยวชาญด้านข้อมูลและประสิทธิภาพ อย่าง Michel-Grosjean ในขณะเดียวกันคำถามที่แฟน ๆ ทั่วโลกต่างสงสัยก็ได้รับคำตอบที่ชัดเจน ปีเตอร์โบนิตัน วิศวกรคู่บุญของแฮมิลตัน จะไม่ย้ายตามมาที่ Ferrari เขาจะยังคงอยู่กับทีม Mercedes ต่อไป ซึ่งหลายฝ่ายคาดการณ์ว่า ประสบการณ์อันโชกโชนของเขาอาจถูกนำมาใช้ในการดูแลและให้คำปรึกษานักขับรุ่นใหม่ ที่อาจก้าวขึ้นมาสู่ทีมในอนาคต นั่นหมายความว่า ยุคทองของคู่หูในตำนานอย่าง Lewis และ Bono ได้ปิดตำนานอย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อประตูบานเก่าที่เต็มไปด้วยความสำเร็จได้ปิดลง ประตูบานใหม่ที่ Ferrari ก็เปิดขึ้นพร้อมกับความท้าทายครั้งใหญ่ที่รออยู่เบื้องหน้า แม้การได้บุคลากรใหม่จะสร้างความตื่นเต้น แต่เส้นทางข้างหน้าสำหรับแฮมิลตันและ Michel-Grosjean นั้น ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขาคือ เวลา ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากที่สุดในโลกของฟอร์มูล่าวัน และพวกเขากำลังจะเริ่มต้นด้วยการติดลบอย่างมหาศาล Gardening Leave และการเริ่มต้นที่ล่าช้า Michel-Grosjean ยังคงติดสัญญา Gardening Leave กับ McLaren ทำให้เขาไม่สามารถเริ่มงานกับ Ferrari ได้ทันที ผลกระทบที่ร้ายแรงที่สุดคือ เขาจะพลาดช่วงทดสอบรถก่อนเปิดฤดูกาลทั้งหมด ซึ่งหมายถึงแฮมิลตันจะต้องเรียนรู้รถคันใหม่สำหรับกฎกติกาปี 2026 โดยไม่มี Race Engineer ตัวจริงอยู่เคียงข้าง สถานการณ์นี้ซับซ้อนยิ่งขึ้นเมื่อมีรายงานว่า วิศวกรชั่วคราวอย่างคาร์โลซันติ ตกลงที่จะสนับสนุนแฮมิลตันเพียง 3 สนามแรกเท่านั้น สร้างแรงกดดันและเส้นตายที่ชัดเจนให้กับ Ferrari สถานการณ์นี้น่ากังวลถึงขนาดที่คารุนชันโทก นักวิเคราะห์จาก Sky Sport ถึงกับกล่าวว่า มันคือสัญญาณเตือนอันตราย บททดสอบสุดหิน ความกดดันที่ Michel-Grosjean ต้องเผชิญนั้นหนักหนาสาหัสยิ่งนัก เขาต้องพิสูจน์ตัวเองภายใต้เงื่อนไขที่ยากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ 1. รับตำแหน่ง Race Engineer ครั้งแรกในอาชีพ 2. ทำงานกับแชมป์โลก 7 สมัยที่มีความคาดหวังสูงที่สุด 3. ปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมการทำงานของ Ferrari และ 4. ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงกฎกติกาครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี การเริ่มต้นที่ล่าช้าเช่นนี้ยิ่งซ้ำเติมความกดดันจากบททดสอบสุดหินที่รออยู่เบื้องหน้า มันคือการสร้างพายุที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งช่วงเวลาที่ต้องเรียนรู้และปรับตัวนั้นชันที่สุด กลับเกิดขึ้นพร้อมกับช่วงเวลาที่เดิมพัน คือกฎกติกาปี 2026 นั้นสูงที่สุด การเลือก Cedric Michel-Grosjean ไม่ใช่ความผิดพลาด แต่คือการเดิมพันที่คำนวณมาดีของ Ferrari ทีมกำลังมองข้ามความท้าทายในระยะสั้น เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าในระยะยาว กลยุทธ์ของ Ferrari คือการเดิมพันกับพรสวรรค์พิเศษ โดยเชื่อว่าการจับคู่วิศวกรที่เชี่ยวชาญด้านข้อมูลและประสิทธิภาพ เข้ากับนักขับระดับตำนานที่รู้ว่าตนเองต้องการอะไรจากรถ จะสร้างส่วนผสมที่สมบูรณ์แบบในยุคที่ข้อมูลคือหัวใจของความสำเร็จ การดึงตัวบุคลากรจากคู่แข่งอย่าง McLaren ก็เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนถึงการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กร Ferrari กำลังและทิ้แนวทางการโปรโมทบุคลากรจากภายในที่ทำมาอย่างยาวนาน ไปสู่กลยุทธ์การเฟ้นหาบุคลากรที่มีความสามารถจากภายนอกอย่างจริงจัง เพื่อนำพาวิธีการทำงานและมุมมองใหม่ๆ เข้ามาสู่ทีม ในระยะยาว หากทั้งสองสามารถปรับตัวกันได้ นี่อาจเป็นคู่หูที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดคู่หนึ่ง และนำมาซึ่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ในระยะสั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในการเรียนรู้และสร้างความสัมพันธ์ ซึ่งอาจส่งผลต่อฟอร์มในช่วงต้นฤดูกาล สิ่งที่ช่วยเสริมความน่าเชื่อถือของกลยุทธ์นี้คือ รายงานที่ระบุว่า Lewis Hamilton เองก็มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเลือกครั้งนี้ด้วย สะท้อนให้เห็นว่านี่คือทิศทางที่ทั้งนักขับและทีมเห็นพ้องต้องต้องกัน การตัดสินใจครั้งนี้ได้เปลี่ยนจุดสนใจจากคำถามเรื่องความสามารถของวิศวกร ไปสู่คำถามเรื่องความอดทนของทีม Ferrari ทั้งหมด บทสรุปคำถามสุดท้ายไม่ได้อยู่ที่ความเก่ง แต่อยู่ที่เวลา ท้ายที่สุดแล้ว ความสามารถของ Michel Grosjean ไม่ใช่ข้อคงกะใด ด้วยประวัติการทำงานที่ McLaren เขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นหนึ่งในวิศวกรที่มีความสามารถด้านการวิเคราะห์ข้อมูลระดับแนวหน้าของวงการ แต่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือด เพื่อชิงความได้เปรียบจากกฎใหม่ปี 2026 Ferrari จะให้เวลาคู่ใหม่คู่นี้เรียนรู้กันได้นานแค่ไหน คำตอบของคำถามนี้จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของ Lewis Hamilton ในสีเสื้อแดง และอาจเป็นตัวชี้ชะตาการกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ของสกูเดเรีย Ferrari ในยุคใหม่ของฟอร์มูล่าวัน และสำหรับทีมที่มีชื่อเสียงด้านความกดดันมหาศาลอย่าง Ferrari เวลาคือสิ่งที่มีค่าและเปราะบางที่สุด